ก็สวัสดีครับอยู่กับผมปืนนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Minecraft กันนะฮะ กับซีรีส์ Minecraft yfarm กันนะครับผมโอเคครับช่วงนี้ที่หายไปนานก็เพราะว่า นั่นแหละ มันใกล้ปิดภาคเรียนแล้วผมเลยต้องทำงานเคลียร์นะฮะจริงๆสำหรับผมแล้วการปิดภาคเรียนมันก็คือ สำหรับเดี๋ยวนี้นะมันทุกวันก็เป็นการปิดภาคเรียนนั่นแหละ <laughs> แทบไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยโอเคครับวันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยเย่ โอเคฮะต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมที่เราได้สร้างบ้านนะฮะแต่ก็ไม่ได้ออกมาประมาณนี้หรอกอันนี้ผมค่อยมาตกแต่งภายหลังนะ นี่จะมีเสียงเป็ดเสียงไก่อยู่แถวนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับผม หุย นี่มันไก่หายาก ต้องเก็บเอาไว้นะฮะ เอ๊ะแล้วเราจะเก็บไก่ตัวนี้ไว้ยังไง ของแทบไม่มีอะไรแล้ว มีแค่หัวฟักทอง เดี๋ยว ชิงเชงฮองชีมานี่เร็วเจ้าไก่ คือไก่ตอนนี้หายากมากนะฮะสำหรับโลกใบนี้ ขอโทษนะลามะอิชอิช อิชตายไป ตายไป เอาเชือกมา <laughs> เจ้าไก่อย่าไปไหนนะ โอเคครับเราจะจับไก่ตัวนี้เอาไว้นะฮะ จะไปไหนมานี่ ตอนนี้เขาเป็นของเราแล้วนะครับยังไม่มีเนมแท็กก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อ ส่วนตรงนี้ที่เห็นเป็นหินนี่คือผมพยายามจะสร้าง เรียกว่าอะไรนะ ที่ตีเหล็กนะฮะแต่ผมสร้างไม่เป็นนะก็เลยออกมามั่วอย่างนี้นะครับผม โอเคครับวันนี้เราจะมาทำอะไรนะฮะเราจะมาขยายฟาร์มนะครับตอนแรกเราต้องมี พื้นที่ทำฟาร์มก่อนนะฮะ ขอเอาไปดูก่อนว่ามีตรงไหนใช้ทำฟาร์มได้ปะ แถวนี้ก็จะมีพื้นโล่งนะตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มต้นไม้ของผมนะฮะคือ นั่นแหละ เผื่อไม้ไม่พอก็มาตัดเอานะครับ ต้นไม้เขาน่ากลัวมาก โอเค เพื่อนผมเริ่ม on ละ เพื่อนในดิสเริ่ม on ละ ใช้แถวนี้ได้นะฮะแต่ผมไม่ได้ ตอนแรกไม่ได้วางแผนว่าจะใช้แถวนี้นั่นว่าจะใช้แถวแถวหน้าบ้านเพราะว่า เนาะ ฟาร์มมันอยู่ใกล้ๆแหละเดี๋ยวค่อยทำทางมาทำฟาร์มแล้วกันโอเคตอนนี้นอนก่อนนะฮะ
2,000 years later.
โอเคเดี๋ยวว่าผมเคลียร์พื้นที่ด้านหลังบ้านก่อนเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็น ที่ปลูกผักไม่ก็ ทำอะไรสักอย่างในอนาคตอัน รวดเร็วนี้นะฮะ เขามีแต่อนาคตอันใกล้ จริงๆนะมันเป็นซีรีส์ที่ใหญ่มากเลยเป้าหมายของผมก็คือการที่ เราจะทำ เป้าหมายตอนแรกนะคือการออกไปสะสมพวก พืชพวกเนี้ยแต่ผมว่ามันยากเกินไปเว้ยบาง structure มันก็มีแค่ เกิดมามันก็หาเจอแค่ structure เดียวอะเข้าใจปะ อย่าบอกลอยกลางอากาศนะฮะ จะบิงฮะ หลังบ้าน เราต่อเติมหลังบ้านดีไหมนะ น่าคิดนะ คอมเมนต์นะฮะ <laughs> วันๆเริ่มเหมือนใครสักคนแล้วล่ะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ทำการเคลียร์ด้านนอกหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมว่าจะทำทางออกไปด้านหลังบ้านนะฮะเพราะว่าต้องทำประตูเนาะ จะไม่ทำทางก็กระไรอยู่ นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ดูวิธีสร้างไปแล้วนะฮะ อาจจะดูแบบเบลอๆเออๆหน่อยนะเพราะว่าอัดคลิปมันอัดไว้เยอะนะครับผมก็เลยขี้เกียจตัดนะฮะ คนนี้แหละ คนแบบขี้เกียจตัดคลิป พอนึกถึงคลิปแล้วขี้เกียจตัดขึ้นมาทันทีเลยเอามาตัดละเอามาทำละเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ฮัลโหลมึงจะทำ YouTube ไหมเนี่ย <laughs> ตั้งใจหน่อยสิ เดี๋ยวเราจะทำเพิ่มทำไมเราเนี่ยเราก็มีประตูเหลืออยู่นี่ ก็ไปเอาประตูแค่นั้น โง่ <laughs> เพิ่งนึกได้อันนี้ก็จะเป็นบ้านหลังเก่านะฮะ ตอนสร้างไว้ชั่วคราวนะครับผมตอนนี้แทบไม่ได้ใช้แล้วฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโกดัง นี่เจอละ มากอะครับ หมายถึงคนชื่อปืนใช่ไหมมึง โอ้โหความแหลกนี่มันอะไรกัน เพราะว่าอนาคตมันอาจจะปรับเปลี่ยนบ้านนิดนึงนะครับเพราะว่าบ้านก็เบลอๆอยู่ สร้างบ้านมัน จะเอาอะไรมาก <laughs> เอาอะไรมากกับคนสร้างบ้านไม่เป็นวะ <laughs> เดี๋ยวนี้สายสร้างเยอะนะแบบ Survival แล้วก็พากันสร้างบ้าน โคตรเจ๋ง เทคนิคการวางทางที่โคตรเจ๋ง โอเคตัวนี้เราจะไปทำเป็น ต้องเคลียร์ออกไหมเนี่ย สูงพอปะเนี่ย ดูถ้าจะสูงพอไม่พอมั้งเดี๋ยวค่อยต่อให้มันเนียนๆแล้วกันนะ เนาะ เราไม่มี reference มาจากใครไงเราทำเองคิดเองไงแต่บางทีก็ต้องเป็นไม่ใช่ไม่ถึง เนี่ยไม่มี reference หรอวะจริงๆก็มีนะ แอบก๊อปมาบ้างนิดนึง โอเคเราจะขุดเป็นโพรงนะฮะ กว้างๆเลย อะไรเนี่ย1 2 3 4 5น่าจะพอนะ5คูณ5ขุดเข้าไป5คูณ5 1 2 3 4อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะแต่ map ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เหมือนเดิม1 2 3 4 5 5คูณ5จริงไหมเนี่ย1 2ก็5คูณ5ขุดเข้าไปด้านในเป็น6แล้วกัน เป็น6คูณ5นี่ก็ขุด1 2 3 4 5ขุดนะฮะแหลกมาก ต้องเข้าใจนะโทรศัพท์ผมเป็นงี้แหละ ช่วงนี้ก็จะติดเกมอื่นนะฮะอย่างเช่นคุกกี้รันเป็นต้นครับ <laughs> เป็นอะไรไม่รู้เกมเลิกเล่นไปนานแล้วกลับมาติดใหม่อีกทีเฉยเลยมันเลิกเล่นไม่ได้หรอก <laughs> เกมบางเกมเราเล่นแล้วเราสนุกนะเราก็เลิกเล่นไม่ได้นะ แต่ถ้าพอเริ่มเล่นไปเรื่อยๆเริ่มเบื่อแล้วมันก็จะเลิกเราก็จะกดลบทิ้งไปเองแล้ว พอสักวันใดสักวันหนึ่งที่เราอยากเล่นเราก็โหลดกลับมาเล่นใหม่เหมือนเดิม แต่มันก็จะเป็นวงจรลูปการเล่นเกมนะว่าแบบ เบื่อจัง ลบทิ้งไปเล่นเกมใหม่ดีกว่าปึ๊บอยากเล่นจัง โหลดมาเล่นอุ้ยสนุก ส่วนมากที่ผมกลับมาเล่นก็เพราะมันมีอีเวนต์แจกของนะครับผมก็เลยกลับไปเล่น <laughs> เป็นคนหาของฟรี ไม่เชิงว่าสายฟรีหรอก เรียบร้อยฮะเอ้ยใจเย็นใจเย็นปืนมันยังไม่เสร็จ โอ้โหแค่นี้บอกเรียบร้อยเฮีย จะวาง blast furnace ตรงนี้แล้วกันนะฮะ furnace เรียก furnace เรื่องของมึงเลยอะ เรื่องของมึงเลยอะ ขนาดนี้ก็เลือกขนาดนี้ละเรื่องของมึงเลย นะฮะ ตอนนี้ y เท่าไหร่นะ298766337ก็ต้องเป็น29เท่าไหร่วะ ความจำสั้น2987 298737 298737 2987 2987 3 37ก็คือตรงนี้เป็น36โอเค เช็คแป๊บใช่ปะ ใช่ไหมเพื่อน ฮัลโหล ใช่ใช่แหละ ครับ ถูกครับ ถูกต้องครับคุณปืน โอเค ตอนนี้เราจะทำเป็นที่เป่าควันนะฮะ
2,000 years later.
นี่ถ้าเราทำอย่างนี้ ผมแค่อยากออกแบบให้เตามันสวยๆแค่นั้นเอง <laughs> ใช่ เป้าหมายของผมมีแค่นั้นแหละ ออกแบบให้เตามันสวยๆ หินอะไรมาทำผนังดีนะ มีหินอันนึงผมว่าเอามาทำผนังได้ เป็นหิน แอนดี ไม่ใช่แอนดีใจ ดูก่อนแป๊บ ในหินมีเปล่า นี่หินนี่นี่ แอนดีไซน์แหละ <laughs> สมอง ไปหมดแล้วครับ สมอง นี่ด้วยฮะ คุณสมองคุณไปแล้ว <laughs> เริ่ม น้ำวันเริ่มเบลอ เริ่มเอ๋อแล้วฮะ ผมวางแผนว่าจะทำผนังเป็นไม้สปรูซนะฮะ แล้วก็วางพื้นเป็นหิน นี่ฮะ อันนี้ไม่ได้ไปเสกนะ แอบไปขุดมา <laughs> ไปขุดมาตอน เดินมาจนภัยนั่นแหละ ซึ่งผมกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะเอาผนังเป็นอย่างนี้ดี ดูไม่สวยเนาะ อันนี้ จริงๆมันเอาเป็นผนังได้นะ แต่มันเหมาะ อันเนี้ยเหมาะเอาไปทำพวกพื้นมากกว่า สำหรับผม เนี่ย เหมาะเป็นพื้นมากกว่า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ครับ เอ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ เหี้ย นี่ฮะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเรามาวางพื้น มันก็จะดูเข้ากับพวกพื้นของ เนี่ย เป็นพื้นหญ้า พื้นดินเนี่ย มันจะดูเข้ากันแบบ 100% แบบ 300% 200% อะไร ว่าไป มุก 300% กลับมาแล้ว ตอนนี้ถามว่าทำไมมันไม่เด้งเข้าตัวผม อ้อ ของเต็มฮะ ไม่ได้ไกล เก็บของก่อนนะ จริงๆเราใช้ stone cutter ไอ้นี่มันออกมาได้นะ พูดถึง stone cutter stone cutter ก็มา ผมมาเลย Stone Cutter เราทำเป็นสลับได้นะ สลับ5คูณ5 5 5 25อันนี้เปลี่ยนเป็น5คูณ6แล้วกันนะ เรียบร้อย ส่วนตรงนี้ก็ ขุดไปเลยฮะ วางมาแล้วฮะใครสน เฮ้ยใจเย็นปืน Don't care anything นะตอนนี้ มันต้องทำพื้นที่เอาไว้ใส่สำหรับ Stone Cutter ด้วย เนาะ ขุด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  โอเคปูเป็นอย่างนี้แล้วกัน What <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคความเร็วในการกดของคุณปืนเร็วเกินไปจนเครื่องตามไม่ทัน กดเร็วเกิน <laughs> โอเคฮะ ตกแต่งอย่างนี้ ส่วนตรงที่เป็นดินก็ ค่อยเคลียร์ออกแล้วกันนะ เรียบร้อยเหลือแค่ด้านหน้าเนี่ยเราจะทำด้านหน้าอย่างไร ให้มันดูสวย นั่นแหละคือปัญหา ตัดด้วยบล็อกนี้แล้วกัน ก็ดูเข้ากันดีนะสำหรับ อย่างกูเนี่ย มันก็ดูเข้ากันดีนะ ดูไปด้วยกันได้ ปัญหาคือเพดานเนี่ยแหละ ใช่ ปืนใจเย็นครับคุณปืน แบบนี้เขาเรียกหลุดธีมนะฮะ ถ้าเราปูด้านบนเป็นไม้จะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็คงไม่แปลก คงไม่ผิดหรอก เขาคงแปลกใจอะไม้อยู่ๆไม้มันมาอัดอยู่ด้านบนยังไงวะแฮกฟิสิกส์สัสๆ <laughs> จริง คนดูคงสงสัยคนแบบซึ่งว่าถ้าแบบมันเกิดขึ้นจริงนะเขาคงงงอ่ะแบบเฮ้ยไม้มันอยู่ด้านบนยังไงอ่ะ สมมติเป็นพื้นไม้แล้วกันนะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็ หลุดธีมนิดนึงหลุดธีมนิดนึง นี่แหละมีความเป็นปืนมาก หลุดธีม สิ่งที่ปืนสร้างจะต้องหลุดธีมนะฮะ เข้ามาธีมไหนหลุดไปธีมอีกธีมหนึ่งนะครับผม เหวอเลยดิ ไปถึงคนดูเหวอคนสร้างอ่ะเหวอ เสร็จแล้วฮะสิ่งที่ปืนสร้างจะหลุดธีมมานะครับ โผล่มาอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาไม้มาอย่างนี้ก็ได้เลย อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ปึ๊บเรียบร้อย easy สร้างเสร็จแล้วฮะ ตาดาสร้างเสร็จแล้วแต่ดูไม่สวยเลยอ่ะ คงต้องตกแต่งอีกนิดอะ <laughs> คงต้องตกแต่งเพิ่มชึบ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้